เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยใสสภาพดีสมบูรณ์ พร้อมเอาไปใช้งานกันต่อได้เลย เครื่องเกียร์ดีมากครับ แอร์เย็น เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ เกียร์สภาพดี ภาษีมีนาหกเจ็ดนะครับเนี่ย รถยังสวยครับสีงามๆแม็กก็สวย ยางดอกดี พร้อมใช้ได้เลยครับ สนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่ตรงข้ามกับเซฟวันโคราชครับ ฝั่งตรงข้ามเซฟวันโคราช นะครับคุ้มๆครับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ตัวรถก็ยังสวยสีสันสวยเงางามทั้งคัน ภายในสะอาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิมๆแผงประตูสวยงาม กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย นัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้ครับ เครื่องหัวฉีดนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส บอดี้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆยางอะไหล่มีให้ครบ หลังคาไม่ผุ สนใจสายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ